ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
หมาฉันมีหมาตัวหนึ่งไอแบร์ทุกคน ถ้าขี้แข็งขี้ไม่ออกก็ลองกรีดแบบอ้าอย่างเงี้ย
ร้องอย่างนี้ด้วย ใช่ไหมเหมือนเหมือนคนทำอะไรมันอะเนาะ
ร้องเหมือนคนแบบอ้า
เออ
คันตาก็ร้องแบบเสียงเมื่อกี้ จริงๆนะบางทีตกใจใครกรีดหมากรีด ขี้แข็ง โอ้ยอีแบร์ อุ๊ยทำไมพูดอีอ่ะ อยากโลนไปหมดเลย เหนื่อยทำผมให้ลูกไปโรงเรียนกรีดแรงเกินแกจริงๆขวัญ ใช่ไหมพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
กรีดได้แบบ
แบบนั้นแหละพี่เบนอะ ขี้ไม่ออกก็แบบนี้
จริงขี้ไม่ออกก็เป็นอย่างนั้นเพิ่งไปดูคลิปมา แม่เราพิมพ์พิมพ์แอปอื่นไม่ได้นะ
ใช่อย่าไปพิมพ์เยอะนะ อ่ะเสร็จข้างหน้าเสร็จแล้ว
รอนแล้วผม ทำอะไรผมอยู่ หนูอะคะหนู หนูเป็นคนผมเส้นใหญ่อะ
ใช่
มันค่อนข้างที่จะอยู่ ถ้าม้วนดีๆอะอยู่
ของคุณเส้นใหญ่มาก
มาซาร่าจากขวัญจีรา
อืม
สั่งแป้งผิวสองสีออกเหลืองใช้เบอร์อะไร ผิวสองสีใช้เบอร์สามค่ะผิวขาวเหลืองใช้เบอร์สองอ่ะ ค่ะใช่ มาซาร่าจากขวัญจีราที่ซื้อมาจากอังกฤษ อังกฤษอังใจ ตอนนี้น้องบุ๋มกับคุณพีทเป็นคนดังมากในตอนใช่หรอ
กดเข้าไปก็เจอจริง
อันนี้จริงปะเนี่ย
มีแต่คุณบุ๋มจริง
แต่หนูไม่เห็นเจอตัวเองเลยนะหนู
เจอเจอทุกคลิป
หนูเจอแต่ว่าไม่ได้เจอเยอะ
เจอทุกคลิปคุณบุ๋ม
แล้วเจอหน้าตัวเองบ้างไหมล่ะเราอะ
พี่เหรอไม่ค่อยเจอเพราะว่าส่วนมากเขาตัดแต่คุณบุ๋มลง
เออ ฮะ แต่มันก็เจอพี่จุ๋มอยู่ข้างหลังเหมือนกันอะบางทีอะหนูเห็น
เออแค่เจอตอนบางทีเจอแค่ข้างหลังแต่ว่าส่วนมากเป็นคลิปคุณบุ๋มกับคุณพีท ใช่พี่เป็ดอุ้ย
ไม่เอาใหม่ไม่ใช่ฉันค่ะ
นอนเป็นก้อนเลย มันนอนเป็นก้อนนะ
ตะพีทค่ะ ตะพีทนุ่นค่ะคนดังอะไม่ใช่ฉันค่ะ หนูได้ดอกไม้อีกช่อหนึ่งเหรอเห็นปะ
อืมเดี๋ยวไปเก็บ
อุ้ยแล้วผมดูดิอุ้ย
ไปเก็บข้าง
หนูไปดูแลช่างเหรอคะมา
ไปเก็บข้าง เออ
เอาหวานเฝ้าช่าง
เขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาช่างมาฮะ
พี่จุ๋มแล้วแล้วพี่พีบอกว่าหรือป่ะเข้ามาดิเข้ามาในกล้องพี่พีบอกว่ามันไม่ได้เฝ้าช่าง
มันเฝ้าจริงๆตอนแรกมันอยู่ข้างนอกอย่างนั้นก็นั่งเฝ้าช่าง
มันไปมันไปขี้เออน้องเฝ้าช่าง
ช่างมาอยู่นี่อยู่ข้างใน
ใช่ปะเนี่ย
เออแล้วพี่เดินมาเจอแล้วพี่ก็ถ่ายรูป ช่างเอมาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆบุ๋ม ทุกครั้ง
ช่างไม่งงเหรอ
ตอนแรกที่ยังตอนแรกที่ยังไม่เข้าห้องน้ำน่ะมันจะเดินมานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งตรงนี้มาเฝ้าตรงนี้
มาเฝ้าเหรอ เฝ้าช่าง
เออมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนเป็นคนแปลกหน้าหรือเปล่าหรือมันเคยเห็นบ่อยก็ไม่รู้
เป็ดนางเก่งอ่ะ
คนอื่นมามันยังไม่อันนี้ใช่ไหมแต่ช่างเอมาปุ๊บมันจะมานั่งตรงนี้
ช่างแอร์เลี้ยงแมวปะ
ไม่รู้แต่เขาก็เขาก็ชอบแมวอยู่ ช่างเอมาปุ๊บมันจะมานั่งตรงนี้เลยคอเคลียร์กับเขาแล้วก็นั่งเฝ้าถ้าช่างเอไปล้างแผ่นนั้นข้างใน ก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ไปนั่งเกาะอยู่ตรงนั้น ใช่ไหมพี่เป็ดหนูเฝ้าช่างใช่ไหม
เฮ้ยหนูลืมตัวต้องออกแล้ว
หนูเฝ้าช่างใช่ไหมคะ
ถามจริง
หืม
เป็นอะไรเอ่ยบุ๋ม
หืมหนูเฝ้าช่างเหรอลูก
พี่จุ๋มขอนาฬิกาสีดำหน่อย เออหนูลืมตัวหนูต้องออกจากบ้านแล้วอะ ลีลาเล่นสนุกอะไรเอ่ย
อ่ะ
จริงพี่จุ๋มทำผมให้สวยเลยแล้วก็กระเป๋าใบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าต้องออก
เห็นไหม หรืออะไรนี้ก็ได้เพราะว่าอืมแหวนเอาปะเนี่ยไม่เอา
จริง ไม่เอา
ไม่เอาก็เก็บเดี๋ยวก็ร่วงหายนี่มาทิ้งตรงนี้ ยิ่งใกล้ถังขยะ นี่พี่ชอบพลอยอีนี่สงสัยพี่ชอบสีฟ้า
เม็ดมันเป้งเนาะ
นี่สีฟ้า เออ
ไป
จองคุณหนุ่มอยู่ในตู้นะคะ
พี่จุ๋ม
จองของเปาคุณหนุ่มนะ
อ๋อและทอง
ฮะ
มีทองด้วยอ่ะ
เอาเหรอพี่ยัดเข้าไปในนั้น
อ่ะอันนี้เอาไปเลย
ไม่รู้มีอะไรไม่รู้ในถุงอะ ใส่เข้าไปหมดเลยทั้งถุงนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้
ขวัญเราไปเล่น
นี่เรานี่นะเดี๋ยวมัน
ตู้กดตุ๊กตาที่เซ็นทรัลอีทวิวเลิศมาก
เดี๋ยวมันจะเลื่อนเลอะมือทุกสำอางมือมา ผ้ามีด้วย
ผมหนูเป็นลอนมากเลยตอนนี้
สวยนะ ใช่ไหม
อืม power bank พี่จุ๋มเมื่อวานลืมเอา power bank ไป
ในนี้มีสายไหมคะ โอ้ยไม่เอานี่
มีไหม
มี นี่นี่มีเชือกด้วย
เวอร์เหลืองนี่แหละ สีก็ฉีดมามู เวอร์เหลืองก็แล้วกัน แล้วก็คัตชูสีดำจบ
ปวดท้อง หนาว เอเย็นแล้วเนาะ
จริง
แอร์เย็นแล้วเนาะ
เย็นสะบัดรองเท้าอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ข้างล่างค่ะ แอร์เย็นแล้ว
ไม่หัวเป็นกี่วะ
เขาล้างอันนี้ให้
ฮะพี่จุ๋มทำไมหัวเป็นอย่างงี้วะ
หืม น่ะ
ฮะ
เอาของขึ้นมา นี่เขาถืออยู่นี่
โอ๊ยลืมโทรศัพท์พี่จุ๋มชาร์จแบตอยู่ข้างบน ลืมโทรศัพท์ พี่จุ๋ม
หืม
ลืมโทรศัพท์
สีม่วงใช่ไหม
สีสีดำชาร์จแบตอยู่ตรงตรงโต๊ะห้องแป้งวิลอนลอนแบบผมลอนอะลอนมาก สายทุกรอบ เด็กชาย เด็กชายเจน ลอนสวยมากจริง
คุณโบ
ไม่ใช่พี่พีท
ฮะ
เออหรือใช่
ใช่ปะ หรือไม่ใช่ <laughs> ไป
พี่พีท
ไม่มีกาแฟ
จ๋า
หนูใส่สีเขียว
โอ้เปิดรถให้มันถูกๆคันหน่อย
เอาเหรอ
โอ้เมื่อกี้เปิดที่
พี่พีทเพิ่งออกเหรอ
เขาแต่พ่อกับแม่ออกไปแล้วนะออกไปนานแล้วด้วย
แล้วพี่พีทเพิ่งออกเหรอ
ได้เป็นสาย
รอหนูด้วยนะหนูกำลังจะออก พี่ลุงอยู่ไหนอะ
หนูน่าจะถึงไปใกล้กับเขาเลย
พี่ลุง
เดี๋ยวพี่ลุงมากินด้วยนะหนู
พี่ลุงไปกินด้วยนะ
เขาจองโต๊ะไว้ให้ค่ะ
เขาจองโต๊ะไว้ให้เหมือนเดิม โอเค ทุกคนหนูวางก่อนนะคะ
ครับ